อย่างที่เอ่อเรียนไปในเบื้องต้นนะครับว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยทางสำนักงานคปภ.เนี่ยได้เชิญทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับไปดูที่หน้าบริเวณไซต์งานที่มันเกิดขึ้นที่ตึกสตงถล่มนะครับ แล้วก็เราได้มีโอกาสได้เจอกับผู้บริหารของคนของบริษัทที่ทำการก่อสร้าง เพื่อเราจะขอเอ่อทราบรายชื่อของผู้สูญหายในเวลานี้ พร้อมกับเลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขพาสปอร์ตอะไรก็ตามที่ที่สามารถที่จะระบุตัวตนได้ เพื่อธุรกิจประกันภัยแล้วก็คปภ.เนี่ยจะได้มาเตรียมพร้อมรองรับไว้ก่อนว่าเมื่อมีเหตุอาจจะเป็นอันคาดไม่ถึงได้เข้าไปดูแล แจ้งให้บริษัทประกันภัยที่รับผิดชอบทราบเพื่อได้มาดูแลเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยได้ในทันท่วงทีนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับทางคปภ.นะครับได้ร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยได้มีการเปิดศูนย์ช่วยเหลือนะครับออนไลน์โดยโดยขอให้บริษัทประกันภัยที่เกี่ยวข้องนะครับเปิดศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ใช่เพียงแค่รับเรื่องร้องเรียนเคลมเท่านั้นในการตอบคำถามให้กับประชาชนอาจจะมีผู้ผู้สงสัยว่าอ้าวกรมธรรม์ของเราคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองเป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะได้แจ้งกับประชาชนทราบแล้วก็แนะนำให้กับผู้ประกันภัยทราบว่าต้องดำเนินการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอย่างไรบ้าง นะครับในส่วนที่ ผู้ที่อยู่ในอาคารอาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมนะครับที่มีพบรอยแตกรอยร้าวแล้วก็ได้คุยกับทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยเพื่อแจ้งไปยังบริษัทสมาชิกว่าให้ร่วมกันหาแนวทางวิธีการที่จะเคลมได้อย่างง่ายๆนะครับแล้วก็เร็วนะครับนะแล้วก็พยายามแจ้งผู้ประกันภัยทราบนะครับกรณีที่ตึกของเขาเนี่ยร้าวมากๆจำเป็นต้องเข้าอาจจะต้องทุบหรือว่าทำอะไรก็ตามทีเพื่อซ่อมแซมเพื่อป้องกัน เหตุภัยไม่ให้มันมันบานปลายไปมากกว่านี้เนี่ย ทำได้ ทำได้นะครับทำได้นะครับถ่ายรูปมีการบันทึกเทปมีการอะไรไว้ก็ตามทีเพื่อให้มั่นใจว่าได้ดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะครับว่าทางธุรกิจประกันภัยธุรกิจประกันชีวิตเองเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องนี้มากนะครับ แม้ทั้งบริษัทประกันชีวิต เราได้ทำความทำหนังสือจากคปภ.ขอขอความร่วมมือแจ้งไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับขอให้มีความ เตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์เรื่องต่างๆเหล่านี้ทางสมาคมประกันชีวิตไทยเองได้ประสานไปยังทุกบริษัทประกันชีวิต หากมีการเคลมไม่ว่าจะเป็นการเคลมเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลหรือก็ตามทีนะครับต้องพร้อมจะให้การบริการลูกค้าโดยทันท่วงทีอย่างรวดเร็วที่สุดเพราะนี่เป็นเรื่องที่กระทบความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง นะครับนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ในแง่ของสำนักงานคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหกเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับธุรกิจประกันภัยเองก็เช่นกันก็ดำเนินการตามที่คปภ.ขอร้องไปเหมือนกันนะครับท่านสอบถามเข้ามาได้ในเวลานี้ประการที่หนึ่งสำคัญที่สุดในประชาชนก่อนนะครับท่านตรวจสอบกรมธรรม์ ถ้าเป็นของนิติบุคคลอาคารอาคารชุดต่างๆท่านตรวจสอบกรมธรรม์ที่ท่านซื้อไว้ ถ้าเป็น ไอ เอ อาร์ กรมธรรม์ All Risk นะครับอันนั้นมีแน่ๆมีแน่ๆดูเงื่อนไขกรมธรรม์มี deductible ไหมมี sub limit ไหม นะครับหรือยังไม่มั่นใจสอบถามจะเคลมอย่างไรรีบติดต่อบริษัทประกันภัยของท่านนะครับซึ่งเขาพร้อมถ้าไม่ได้ก็มาคอพอคอพอจะประสานไปยังบริษัทประกันภัยต่างๆให้ในเวลานี้ครับครับเรื่องการประกันภัยเนื่องจากยอมรับว่าภัยที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เรามันอาจจะใหม่มากสำหรับคนไทย นะครับท่านอาจจะไม่รู้จริงๆว่าในกรมธรรม์ของท่านคุ้มครองหรือไม่ นะครับก็ ตรวจสอบกรมธรรม์ถ้าอ่านกรมธรรม์แล้วยังไม่มั่นใจอ่านไม่เจออ่านไม่เห็นนะครับหรือกรมธรรม์หน้าตารางกรมธรรม์อาจจะสูญหายไปนะครับสอบถามไปยังบริษัทประกันภัยที่ท่านทราบ นะครับว่า เนี่ยเนี่ยท่านอยู่บริเวณเนี่ยเนี่ยท่านเลขกรมธรรม์เป็นแบบนี้คุ้มครองหรือไม่คุ้มครองแล้วถ้ามันเกิดเหตุท่านจะเคลมอย่างไร ให้บริษัทประกันภัยให้คำแนะนำท่านแล้วก็ไปเคลมนะครับ คอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยอาคารชุดต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วผู้ประกันภัยผู้พูดอาศัยในห้องชุดจะยังไม่ทราบ เจ้าของคอนโดมิเนียมหรือนิติบุคคลจะทราบ นะครับก็สอบถามไปยังบริษัทประกันภัยได้เลยว่าแนวทางจะทำอย่างไร ได้รับได้รับการ สอบถามมาจากนิติบุคคลอาคารอาคารชุดหลายที่ว่าขอแนะนำให้ลูกบ้านใช้คำว่าลูกบ้านแล้วกันนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้นะครับก็ถ่ายรูปไว้ก็ถ่ายไว้ครับ แล้วก็ส่งมาให้อาคารชุดต่างๆนิติบุคคลก็จะรวบรวมประกันรวบรวมไปยังบริษัทประกันภัยอ่ะ ถ้าทำอย่างนั้นนะครับรีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับว่าจะทำแนวทางแบบนี้นะโอเคไหมนะครับแล้วจะได้จะได้เคลมได้ในภายหลังนะครับ ตึกที่อยู่ตึกอาคารออฟฟิศต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องไปกู้แบงก์นะครับดำเนินการสร้างก็จะมีการประกันภัยเรียกว่าการประกันการประกันภัย ความเสี่ยงภัยทุกทุกชนิด ไอ เอ อาร์ Industrial All Risk นะครับอันนั้นนะครับน่าต้องมีต้องมีความคุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ นะครับถ้าเราพบร่องรอยการเสียหายนะครับก็รีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับรีบแจ้งบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับทางคปภ.จะช่วยดูแลเรื่องการเคลมให้ถ้ามีปัญหาติดต่อมีหนึ่งหนึ่งแปดหกหรือแจ้งคปภ.ได้ครับเรามีประกันภัยจังหวัดอยู่ทั่วประเทศ
ในเรื่องของตึกสตงนะครับจริงๆแล้วตึกนี้ก็เป็นการประกันภัยการก่อสร้างไว้กับสี่บริษัทประกันภัยนะครับโดยมีทิพยประกันภัยเป็นลีดในเรื่องนี้นะครับก็ตามที่เราเห็นในภาพข่าวนะครับว่าทั้งตัวอาคารเนี่ยพังถล่มลงมานะครับแล้วก็อาคารนี้ทำประกันภัยไว้อยู่ในสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือตัวมูลค่าโครงการนะครับส่วนที่สองก็คือในเรื่องของทรัพย์สินของเจ้าของที่มีอยู่เดิมนะครับส่วนที่สามก็คือความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับซึ่งในกรณีนี้ครับในบริเวณนั้นเนี่ยความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนั้นนะเราก็คงจะต้องไปนั่งดูว่าเขามีความเสียหายอย่างไร ส่วนในเรื่องของเอ่อความเสียหายของตัวโครงการนะครับเท่าที่เราเห็นด้วยสายตาตอนนี้คือทั้งตัวอาคารพังยุบลงมาก็คงจะต้องมีการรอให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปประเมินนะครับเข้าไปตรวจสอบจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนในเรื่องของมิติประกันภัยนั้นเนี่ยก็คงจะต้องให้ผู้ประกันภัยนั้นนำในเรื่องของมูลค่า ทรัพย์สินณตอนเกิดเหตุว่าตอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องของที่ทางผู้ประกันภัยจะต้องมีการแสดงให้ธุรกิจประกันภัยเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราถึงจะมาพิจารณาว่าความสูญเสียหรือความเสียหายเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขความคุ้มครองหรือไม่หรืออยู่ภายใต้ข้อยกเว้นใดหรือไม่ครับ
แล้วกระบวนการในตอนนี้อะค่ะอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
ตอนนี้ก็คือว่าเราก็ได้มีการส่งทีมงานแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้าไปแจ้งกับทางผู้ประกันภัยว่าเราพร้อมที่จะเข้าสำรวจแล้วนะครับเมื่อหน่วยงานภาครัฐเปิดโอกาสให้กับบุคคลภายนอกซึ่งตอนนี้เราถือเป็นบุคคลภายนอกนะครับเข้าไปสำรวจณจุดเกิดเหตุได้เราก็จะมีทีมงานเข้าไปสำรวจนะครับเพื่อจะดูว่าความสูญเสียหรือความเสียหายนั้นที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยเป็นอย่างไรครับ
ในส่วนของคนงานที่ยังเอ่อได้รับความเสียหายตรงนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็บาดเจ็บอยู่นะขณะนี้เนี่ยเราได้มีส่วนในการคุ้มครองด้วยไหมคะ
ครับสัญญาประกันภัยสำหรับโครงการนี้นะครับไม่ได้ขยายความคุ้มครองไปในเรื่องของตัวพนักงานหรือ คนงานที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน ในในตั้งจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าโครงการนี้ซื้อประกันภัยเฉพาะในเรื่องของตัว Project Value นะครับตัว existing property ของเจ้าของนะครับรวมไปถึงในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้างแล้วก็อันสุดท้ายคือความรับผิดต่อบุคคลภายนอกซึ่งในกรณีนี้นะครับตัวคนงานที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในณสถานที่เป็นโปรเจกต์นะครับไม่ได้ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกครับ
แล้วก็อยากให้พี่ช่วย
แต่ผมเข้าใจว่าอาจจะมีกรมธรรม์อื่นๆนะครับที่คุ้มครอง คนงานอยู่นะครับ ซึ่งสมาคมประกันวินาศภัยก็ จะได้มีการสอบถามสมาชิกของสมาคมว่ามีกรมธรรม์ของบริษัทประกันภัยใดที่ให้ความคุ้มครองในส่วนนี้ครับ
ยอดค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเอ่อในส่วนนี้ในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็การกระจายความเสี่ยงของบริษัท เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในโครงการขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติที่แต่ละบริษัทประกันภัยที่มีการรับประกันภัยโครงการลักษณะนี้นะครับจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงของตัวเองซึ่งการบริหารความเสี่ยงโดยทั่วไปก็คือด้วยการจัดทำประกันภัยต่อนะครับซึ่งผมได้มีการตรวจสอบกับบริษัทประกันภัยที่เป็นผู้รับประกันภัยร่วมกันแล้วนะครับทุกบริษัทประกันภัยทั้งสี่บริษัทประกันภัยก็ล้วนแต่มีการจัดทำประกันภัยต่อไปยังตลาดประกันภัยทั้งในประเทศและต่างประเทศค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าไม่มีผลกระทบต่อฐานะความมั่นคงทางการเงินของทั้งสี่บริษัทประกันภัยครับ
โอเคค่ะในส่วนของภาคประชาชนล่ะคะเราดูแลยังไงบ้าง
ครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวแต่ว่าได้รับผลกระทบทั่วประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสมาคมประกันวินาศภัยก็ได้มีการเปิดศูนย์ประสานงานและก็ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับเพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารหรือว่าการสอบถามของประชาชนในขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทสมาชิกทุกบริษัทประกันภัยเลยนะครับที่มีการตั้งศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุขึ้นมาในแต่ละบริษัทประกันภัยนะครับแล้วก็สมาคมประกันวินาศภัยเองก็มีทีมงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลประชาชนในแต่ละพื้นที่ร่วมกับสำนักงานคปภ.ครับ
ทราบว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนแจ้งความเสียหายมาสักเท่าไหร่เลย อยากให้พี่ช่วยเอ่อพูดกับประชาชนนิดหนึ่งในเรื่องของการดูแลตรวจสอบความเสียหาย
ครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับกรมธรรม์ประกันภัยบ้านอยู่อาศัยที่ท่านมีอยู่นะครับก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันบ้านอยู่อาศัยโดยปกติแล้วเนี่ยครับจะมีความคุ้มครองส่วนนี้อยู่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับถ้าอาคารบ้านเรือนของท่านได้รับความสูญเสียได้รับความเสียหายนะครับก็สามารถจะใช้สิทธิ์กับบริษัทประกันภัยที่ท่านได้มีการทำประกันภัยไว้นะครับและหมายรวมไปถึงในเรื่องของการประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับถ้าท่านมีการประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลก็จะได้รับความคุ้มครองในกรณีนี้ด้วยนะครับถ้าบังเอิญว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นท่านตกอกตกใจวิ่งหนีจากจุดที่เป็นอันตรายนะครับเกิดอุบัติเหตุเอ่อเกิดอุบัติเหตุหกล้มหรือได้รับบาดเจ็บนะครับสามารถจะใช้สิทธิ์จากกรมธรรม์ พี เอ ของท่านได้นะครับหรือกรมธรรม์ประกันสุขภาพของท่านได้นะครับแล้วในสำหรับคนที่มีการประกันภัยรถยนต์นะครับถ้าเป็นรถยนต์ประเภทหนึ่งนะครับก็ได้รับความคุ้มครองจากกรณีแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับก็สามารถจะใช้สิทธิ์ได้ถ้ารถยนต์ของท่านได้รับความสูญเสียหรือได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้สำหรับกรมธรรม์ประเภทอื่นๆที่เป็นกรมธรรม์ภาคสมัครใจนะครับก็โดยปกติแล้วบริษัทประกันภัยก็มักที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะซื้อขยายความคุ้มครองไปถึงแผ่นดินไหวได้นะครับหรือแม้กระทั่งบางกรมธรรม์นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ประเภทสองประเภทสามหรือประเภทห้านะครับบางบริษัทประกันภัยก็มีการขยายรวมความคุ้มครองนี้อยู่แล้วนะครับก็ ขอให้ท่านประชาชนเจ้าของรถนะครับลองไปตรวจสอบกรมธรรม์ของตัวเองดูว่าได้มีการขยายความคุ้มครองถึงตรงนั้นหรือไม่ สำหรับกรมธรรม์สำหรับผู้ประกอบการนะครับโดยทั่วไปแล้วผู้ประกอบการมักจะซื้อการประกันภัยที่เราเรียกว่า ไอ เอ อาร์ คือ Industrial All Risk นะครับก็เป็นความคุ้มครองที่เราเรียกภาษาไทยว่าสรรพภัยนะครับถ้าเป็นกรมธรรม์ประเภทนี้ก็มักจะมีความคุ้มครองในเรื่องของภัยพิบัติหรือแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะมีการจำกัดความรับผิดไว้จำนวนหนึ่งซึ่งแล้วแต่บริษัทประกันภัยจะขายแบบไหนนะครับก็คงจะต้องมีการตรวจสอบแต่ถ้าไม่แน่ใจนะครับสอบถามมาที่สมาคมประกันวินาศภัยหรือคปภ.ได้ครับ